เขาขึ้นว่าอะไรอะต้นหอม
อะไรอะอ๋อโปรทู
อ๋อไม่เกี่ยวจ้ะ
ไม่เกี่ยวกันครับ
อ่ะงั้นถ่ายละถ่ายต่อละอ่ะ
โอเคแป๊บนึงนะตัดโปรทูก่อน ไอโปรทูมันชอบโฆษณาจริงๆรำคาญจะเปลี่ยนไปใช้เอทแล้ว
ต้นหอมอธิบายไปด้วยสิว่าถอนหญ้า
คือตรงนี้นะครับ เวลาเขาเริ่มทำเนี่ย เราต้องถอนหญ้าออกก่อนนะครับ นี่คือเราจะบำรุงต้นเก่า ต้นที่เราเพิ่งปลูกไปเนี่ย เราจะบำรุงอีกรอบหนึ่ง
มีต้นหญ้าขึ้นเยอะๆแล้วก็ถอนต้นหญ้าก่อน
มีต้นหญ้าต้นหญ้าคือเราต้องถอนออกนะครับ
แล้วก็
จำเป็นต้องถอนออกนะ
ถอนหญ้าบริเวณรอบๆต้น
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวตอกไม้ที่ที่เราปักเอาไว้
ต้องตอกไม้ใหม่นะครับ
ไม้มันหลวม
ไม้มันหลวมเกินนะครับ
เดี๋ยว
หลังจากการที่ภาพที่นี่คือเราจะมาแก้ตัวกับอ๋อขอมีดหนะครับ
<laughs>